유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครีมจะพาทุกคนมาเที่ยว Dinan กับพี่ยูริแล้วก็เย้พี่ยูรินะคะ เพื่อนครีมเองแล้วก็ชมพู่ค่ะเพื่อนครีมเหมือนกัน แล้วก็มีแม็กซิมอีกคนนึงตากล้องส่วนตัวนะคะ ไปดูเลยค่ะ เป็นเมืองที่แบบประมาณแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะ เห็นไหมเห็นทีมที่ตามไหม มีครบเรียบร้อยนะคะ ไปดูกันสวยมากๆเลยเมืองเนี้ย ไปค่ะ อากาศสบายนะ
One, two, three, four, one, two, three.
ใช่
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing 엘오브이를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니?
할까봐 아파할까봐
เราก็จะถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็จะมีมนุษย์ป้านะคะ นี่นางแบบของเรา น้องชมพู่ค่ะ จากไทยแลนด์
사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어
อันนั้นคือตากล้อง ตากล้อง ตากล้องเห็นนางแบบ
ถ่ายตรงประตู
เออตาตาปูอะ <laughs> ตาปู ตรงตาปูก็สวย ตรงตาปูก็สวย
Say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing.
อุ้ยรถคันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะคือซองเฟอร์มิ
너 그래 너 요새 너 조금 이 상해 졌어.
สวยอ่ะ ชอบเมืองนี้ ก็ไม่เคยมานะคะ
자꾸 만 시도 때 도 없 이 시무룩하 고
ครั้งแรกของกิม พี่สาวชวนมา ประทับใจมาก
고민이 생겼 니?
อ่ะ นางจะเห็นจุดถ่ายรูป
음. 초등학교 영어 수 업 시 간에 배웠었던 현재 진행 형 같 아.
ท่าไหนท่าไหน ท่าเดิมแม่งได้ ได้ตลอด
하 루에 열 번 내 맘이 움직여. 음.
เจอกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปเทอมอีกแล้ว
이 상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되 고 보고 싶은 이런 기분을
ต้องยกธง อ่ะ นี่คนนะคะ นี่เป็นโบสถ์
현재 진행형
สวยมากทุกคนดู
사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기 까지 알 수 없는 잉잉잉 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 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같 아서
เออสวย เหมือนอะไร ตรงนี้มันคือแม่น้ำเหรอพี่
ing just ing
เฮ้ย นี่ไงที่ล่องเรือใช่ป่ะที่พี่บอกอ่ะ
내 맘은 아직 ing.
ทุกคน นี่คือวิวข้างล่าง
좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 걸. 너의 현재 진행형
นี่คือนางแบบ
사 실 은 나도 뭐가 뭔 지 잘 모르겠어.
นี่คือผู้ นี่คือผู้ถ่ายรูป
어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는
วันนี้นะคะก็จะได้เป็นพันพันภาพเลยนะคะ เยอะมากๆ
비동사 플러스 ing LOVE를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just
ใช่ต้องหยอดเหรียญ
ing 내 맘은 아직 ing.
เอาไหมเอาไหมเขามีเหรียญ
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I break our hearts open in half just to see if we'll put them back. No matter what they try, I'll stay by your side. It's you and I. It's you and I.
ตอนนี้ก็กิน
อันนี้เหมือนกินน้ำปั่นเลยอะ
ไอติมนะคะทุกคน อร่อยไหมพี่ยูริรีวิวหน่อย
แซ่บมาก
แซ่บมากดูหน้าดูหน้าดูหน้าก่อน
เปรี้ยว สุดเลยอ่ะ
นี่ของชมพู่นางกิน
อร่อย
อร่อย
โยเกิร์ตกับโอริโอ
นี่ อันนี้ของแม็กซิมนะ นี่อันนี้ของเคม อย่านะ <laughs> อย่านะ อย่านะ ตั้งแต่น้ำส้มเมื่อเช้าแล้วอะ <laughs> นี่นะคะร้านนี้นะ
ร้านดังนะ
เป็นร้านนางใช่
มากิน
เท่าไหร่แล้วนะหนึ่งอัน
เท่าไหร่คะ
สามบาทเอ้ย
มันจ่ายเท่าไหร่
สามยูโร
อันนี้สามอันนี้ห้าจุดห้า
ของครีมสามยูโร ของชมพู่ห้ายูโร มันก็ โอ้ยละลาย
คุ้มค่าอยู่ค่ะ
มันจะละลายหมดแล้วยิ้ม หยุดถ่ายรูป
อืมอร่อย
แบบสตรอเบอรี่นมอ่ะ
ไม่รู้มัน
พี่
อาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วยูรีเอาราสเบอร์รี่เหมือนมัน
เปรี้ยว เปรี้ยวปี
It's you and I.
ตอนนี้เราจะไปไหนกันนะชมพู่ ไปท่าเรือใช่ปะ
ใช่ ไปท่าเรือค่ะ
ไปท่าเรือจ้า เมื่อกี้เราก็อยู่ข้างบนกันนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างเนาะ
ทำไมไอได้กลิ่น
เหมือนเหมือนอาหารไทย
กิน
เหมือนอาหารบ้านเรา เออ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 ใช่ใช่ใช่
กลิ่นของกินน่ะ
เหมือนอาหารบ้านเราใช่ ได้กินพาโล โอ้ยตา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 ย ต้องจับกลุ่ม
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
เออใช่เปล่า ก๋วยเตี๋ยวไก่มะละใช่ป่ะ
ตุ๊กตุ๊กเปล่า มีตุ๊กตุ๊กด้วยนะคะท่านผู้ชม
วันหลังไปเมืองอื่นอีกดิพี่ที่แบบใกล้ๆเราอ่ะ อุ้ยกระถางดอกไม้ใหญ่สวยเนาะ พี่โอลีกระถางดอกไม้ใหญ่
ว่ายน้ำ
สวยเนาะ เด็ดทัดหูเลยว่ะ <laughs> คนเขาจะดูกันปะ นี่ทุกคน
ห้ามเด็ดนะครับ
หนาวใช่ เริ่มหนาวแล้ว อืม ซีทูกันมาเชียว
ความจริงเราน่าจะลงมาตรงนี้ก่อน
เออ
ลองแดดตรงนี้
ใช่ใช่
อืมจิบน้ำหนาว
ค่ะทุกคน พี่เราเช่าเรือเหรอ Attention limité à cinquante kilogrammes.
แต่ว่าน่าจะเช่า เช่าเรือเช่าตรงนี้แหละ
เนี่ยค่ะ เราก็สามารถเช่าเรือได้ด้วย นี่ เป็นบรรยากาศริมน้ำ บรรยากาศ ดีมากๆเลย นี่ ตอนแรกพวกเราก็จะมาเช่าเรือตรงนี้นะคะ แต่แบบ เขาบอกว่าเรือเต็ม เรือที่นั่งสี่คนเขาบอกว่าเรือเต็ม ก็เลยอดจ้า ว่าเรือลำใหญ่ใหญ่ไป ขับไม่เป็น ไม่มี ใบขับขี่ ลำไหนของพี่ยูริชี้สิ ชี้เร็ว ลำไหน
ลำนอ ลำ
เดี๋ยวนะลำที่แพงที่สุดใช่ไหม ต้องหา
ลำอะไร ลำไย
<laughs> ลำใหญ่ เออนี้ได้ มีน้องหมาด้วยจ้า โอ้ยมีสองตัว มีสองตัว ได้นะ พี่อยู่นี่สามเปอร์เซ็นต์
แบตหมดแล้วพี่ยูริ
คืองงมากอะ อะไรอาหารฝรั่งเศสมาพะโล้บ้านเรา ร้านอาหารบรรยากาศใกล้น้ำด้วย ต้องแพงแน่เลยคิดว่า อ๋อตรงนี้ก็มีร้านอาหารให้เห็น แล้วก็มีผู้ชายตรงนั้นคนหนึ่ง